ยินดีต้อนรับสู่การเดินทาง ณ หมู่บ้านลีนานนท์ อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส ดินแดนแห่งขุนเขาและสายน้ำ ที่ยังคงความงดงามตามธรรมชาติไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางเสียงน้ำไหลและขุนเขาเขียวขจี เราจะพาคุณเดินทางสู่ประสบการณ์จริงที่คุณไม่มีวันลืม เมื่อมาถึงหมู่บ้านในอ้อมกอดของเทือกเขาสันกาลาคีรี คุณจะได้พบกับสายธารสีเขียวมรกตที่ล่องลอยผ่านผืนป่าเขียวขจี แล่นไปพร้อมกับอากาศเย็นสดชื่นตลอดปี จนได้รับฉายาว่า สวิตเซอร์แลนด์แดนใต้ พร้อมกิจกรรมล่องแก่งสุดมันและร่อนทองคำแท้ สืบทอดภูมิปัญญาจากอดีตเหมืองทอง
ครับสวัสดีครับ ผมธนวัฒน์แก้วกุลผู้ใหญ่บ้านบ้านลีนานนท์และประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านลีนานนท์ อ่าล่องแก่งนะครับ ก็จุดเด่นของที่นี่ก็ชาวบ้านก็มีอาชีพทำสวนนะครับสวนยางสวนปาล์มสวนผลไม้แล้วก็ การล่องแก่งนี่เป็นอาชีพเสริมที่ที่ผ่านมาเพราะว่าดูศักยภาพทรัพยากรธรรมชาติบริเวณหมู่บ้านนะครับก็ ของเราสวยงามนะครับก็ร่มรื่นและก็เย็นสบายนะครับเพราะว่ามี แม่น้ำต้นน้ำสายบุรี ไหลผ่านนะครับ
กิจกรรมแรกของเราเริ่มที่ล่องแก่งแม่น้ำสายบุรี สายน้ำที่คดเคี้ยวผ่านผืนป่าดิบชื้น น้ำเย็นใสกระเซ็นกระทบใบหน้า ท่ามกลางเสียงหัวเราะ และความท้าทายของเกลียวคลื่นที่เชี่ยวกราก ปลอดภัยด้วยอุปกรณ์ครบครัน และเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลทุกช่วงเวลา ระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง บนลำน้ำสายบุรี สายน้ำเคล้าป่าอันอุดม รายล้อมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ และมีเจ้าหน้าที่ชำนาญคอยดูแลและสาธิตก่อนลงจริง ซึ่งเป็นชุมชนต้นน้ำที่มีการร่อนทองควบคู่กัน
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังมีข้อกังวลในการที่มาเที่ยวหมู่บ้านลีนานนท์แล้วยังไม่มีที่พักกันใช่ไหมครับ เราขอแนะนำที่ริมคลองรีสอร์ทนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ อ่าหุ้นส่วนและเจ้าของที่ริมคลองรีสอร์ทกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมบังตะนะฮะเป็นหุ้นส่วนของอ่า รีสอร์ทริมคลองฮะที่นี่ฮะที่บ้านลีนานนท์ นี่ พี่วุ้นนะพี่วุ้นก็หนึ่งในหุ้นส่วนของที่นี่ฮะ
ครับแล้วช่วยสรุปข้อดีของที่นี่และเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่หน่อยครับ
อืมจุดเด่นของของของที่นี่ก็ส่วนมากก็ ลูกค้าที่ชอบมาที่นี่เพราะว่าเขาจะมาสัมผัสกับป่านะเพราะว่า ในภาคใต้เราเองเนี่ย ที่เราจุดเด่นของเราก็คือเป็นเขา เขาเรียกอะไรป่าฮาลาบาลานะอ่าซึ่งเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวทั้งประเทศเลยที่อยากจะมาสัมผัสที่นี่นะและอีกอย่างหนึ่งที่นี่เนี่ยมันเป็นแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำสายแร่ทองคำซึ่งที่นี่จะมีทองอยู่ในแม่น้ำตรงนี้ด้วยแม่น้ำสายบุรีตรงนี้นะนี่คือจุดเด่นของของที่นี่ฮะ
ครับก็ ถ้าอยากติดต่อหรือสนใจสอบถามรายละเอียดสามารถสอบถามได้ที่ทางไหนครับ
อ่าเราจะมีเพจเพจหลักๆอยู่ก็คือเพจ ริมคลองรีสอร์ทสุขิริน เอาชื่อเต็มๆนะล่องแก่งริมคลองรีสอร์ทสุขิรินนะเบอร์ที่สามารถติดต่อได้ก็มีเบอร์เป็นของผมเองนะบางตะนะศูนย์ เก้า สาม สี่ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่และอีกเบอร์หนึ่งของพี่วุ้น
ศูนย์เก้าสามหกห้าสี่สามเจ็ดห้าหก
ครับก็นี่จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการที่เราจะมาเที่ยวที่ริมคลองรีสอร์ทนะครับเราไปดูกันเต็มๆกันเลยดีกว่าว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างไปดูกันเลย ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวริมคลองรีสอร์ทว่าเขารู้สึกกันยังไงบ้างนะครับ ครับมาเที่ยวที่นี่ได้กี่วันแล้วครับ
เพิ่งมา
เพิ่งมาวันนี้เลยใช่ไหมครับยังไม่ได้นอนพักนะครับ
เนี่ย อย่าง
ครับอ่าประสบการณ์หรือความรู้สึกตอนนี้นะครับมีอย่างไรบ้างครับ
สนุก มารอบที่สองนี่
มารอบที่สองแล้วนะครับแล้วมีประสบการณ์ในการที่มาเที่ยวครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีครับรอบที่แล้วมารอบหนึ่งแล้วนี่รอบที่สอง
แล้วตอนที่มาเที่ยวนะครับได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
เล่นเอทีกับล่องแก่ง
แล้วส่วนตัวชอบอะไรมากที่สุดครับ
นอกจากเอทีผม
ต่อด้วยการสัมผัสวิถีชุมชนแบบดั้งเดิม กิจกรรมร่อนทองในลำห้วยทองคำ ร่วมเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น สัมผัสเม็ดทองเล็กๆที่เกิดจากความอดทนและฝีมือ พร้อมฟังเรื่องราวเล่าขานของอดีตการขุดทองในพื้นที่อุดมสมบูรณ์นี้ มาจากวิถีชีวิตคนสุขิรินสืบทอดมาตั้งแต่ยุคเหมืองทองของฝรั่งเศสในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ขุดได้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม นักท่องเที่ยวสามารถทดลองร่อนทองแบบดั้งเดิมกับชาวบ้าน
หลังจากที่พวกเราได้ลงพื้นที่ในหมู่บ้านลีลานนท์ หมู่บ้านแห่งความพอเพียง พวกเราจึงได้กลับมาเล่าประสบการณ์และข้อคิดดีๆ ในการใช้ชีวิตในหมู่บ้านของลีลานนท์นั้น เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนั้นดียังไง คำถามนี้จะช่วยสะท้อนกลับมาว่า เพื่อนๆใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
Inside of my heart, if you're looking for answers, look at the stars, go a little bit faster.